สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชมร้านซ่อมรองเท้านะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งชื่อร้านว่ารุ่งฟ้านะครับ ก็อยู่แถวๆกับวงเวียนอนุสาวรีย์แม่ศรีสระผมนะครับ ทางโน้นแม่ศรีสระผม ไปทางนี้ก็จะไปสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ ร้านซ่อมรองเท้าเมืองศรีสะเกษจะอยู่ข้างๆกับโรงแรมศรีสะเกษโฮเทลนะครับ นี่ครับร้านนี้ เดี๋ยวมาคุยกับคุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ ครับ มีมื้อหยุดบ่ครับคุณลุง มีวันหยุดไหมครับ มีวันหยุดไหม
หยุดก็วันอาทิตย์นะครับ
อ๋อ ทุกวันอาทิตย์จะหยุดใช่ไหมครับ
ก็ไม่ทุกอาทิตย์
อ๋อ แต่บางทีก็เปิดเหมือนกันวันอาทิตย์ อ๋อ แต่ส่วนมากจะหยุดวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ ซ่อมรองเท้าเนี่ย
3 โมงนะครับ
3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเนาะ ฮอดจักโมงครับบัดนี้
ประมาณ 5 โมงครึ่ง
ประมาณ 5 โมงแลงเนาะ 5 โมงครึ่ง หรือว่า 17 นาฬิกา 30 น. นี่แหละเนาะ ซ่อมได้ทุกประเภทเลยแม่นบ่ครับ รองเท้านี่แบบนี้นี่ สิมาสภาพใดก็ซ่อมได้เบิดเลย เฮ็ดทุกอย่างเลย ได้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ
เป็นบางอย่างบางแบบแหละครับ
ครับ เปิดมาประมาณจักปีแล้วครับคุณลุงร้าน
โอ้ย โดนนะครับ
ประมาณ 50 ปีได้บ่
40 กว่าครับ
40 กว่า เกือบ 50 นี่แหละเนาะครับเนาะ ร้านอยู่หม่องนี้ประจำเลยบ่ครับ อ๋อ อยู่ตึกนี่ประจำเลยเนาะ ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในเมืองศรีสะเกษหรือว่าอยู่ต่างอำเภอนะครับ ถ้ารองเท้าที่ซื้อมานี่เป็นรองเท้าราคาแพงๆนะครับ ถ้ามันพังมันเสียหายนี่ เฮาบ่อยากถิ่มนะครับ บ่อยากทิ้ง เอามาร้านนี้นะครับ รุ่งฟ้านะครับ นี่คุณลุงเพิ่นก็ซ่อมอยู่นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับ นี่ละ ร้านซ่อมรองเท้ารุ่งฟ้า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ๆกับวงเวียนแม่ศรีเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากเอารองเท้ามาซ่อมก็มาได้เลยครับคุณผู้ชมครับ อ้าว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ